นะคะก็ ตำตีนนะคะ ใส่ถั่วด้วย ว้าว ร่วงไปแล้ว นะคะ นี่ ล้นแน่ๆ ล้นแน่ๆ ว้าวนี่มีมาม่าด้วยนะคะ อ่ะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวมากินกัน
กินตามตังกรูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝนตกใครว่าเย็น
นานๆนานๆจะเจอกันสักที
ดูเหงื่อแตกพลั่กเลยร้อน
ไม่ตาย <laughs> ทาแป้งน่ารักจัง
ทาแป้ง ร้อนมาก
<laughs> อะไรดลใจเจ้า
กบเกือบตายหมดเลยครับลูกออสน็อกอากาศ
วันนี้แนะนำเมนูหน่อยสิคะ
วันนี้มาม่า ต้มยำตีนไก่
ตำตีนไก่
ใส่มะเขือเอ้ยใส่ถั่วฝักยาว
อันนี้ตีนไก่นะคะ
โอ้โหร้อนว่ะ
อันนี้คือถั่ว นะแล้วก็มีพริกด้วยแล้วก็มีมาม่านี่มาม่านี่มาม่า
เป็นผื่นคันเลยเนี่ย
ยำมาม่าตีนไก่ค่ะทุกคน มีผู้กำกับคอยบอกนะคะกินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตาม และให้กำลังใจเรานะคะ มากินด้วยกันมากินตรีนด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยไหมคะ
อร่อยครับไก่
ชอบตีนไหมคะ
ตีนไก่
มาโอ้โหมาแล้ว เอฟ ซี มาแล้ว ลองกันเลย ลุย
หัวลงไหม
เอาเปล่าทำไมเนี่ยบ้าแล้ว อืม เยี่ยม อย่างนี้มันต้องมือปะ
ใช่ตามจริงต้องมือ
อ่ะเนี่ย
พัดลมก็เปิดไม่ได้นะครับเหงื่อแตกพลั่กเลย
ไป ไปเปิดให้หน่อยสิคะ
ไม่เป็นไร แล้วมาม่ามีใครกินบ้าง
แม่เขามีผัดซีอิ๊ว ส่วนแม่เราทำผัดซีอิ๊ว เราก็กินมาม่า
มาม่า
คำใหญ่ๆนะทุกคนนะ อืม มันต้องซูดด้วยไหม
ใช่ ซูดแบบ
อืม อุ้ยตายแล้วกระเด็น ขออภัยที่เลอะเทอะ
<laughs> ประจำ
เยี่ยม เยี่ยมมากมาย รสชาติกำลังดี เปรี้ยวเค็มเผ็ด อืม
<coughs>
มื้อนี้ใครๆก็ทำเป็น เด็กสามขวบยังทำเป็น มือเลยครับ คน
ร้อนมาก
อืม
ร้อนอากาศไม่ใช่ร้อนมาม่า
อืม
เป็นคนขี้ร้อนสุดๆ
อืม ชื่นใจ จุ่มหน่อย
มาม่าหมดแล้ว
อืม ขออภัยนะคะที่วางตรงนี้นะ บ้านเราเองนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปทิ้ง อืม อันนี้ตัว เปื่อยแล้ว อืม เยี่ยม กินให้จุใจ อืม พายเท่าไหร่
ตีนไก่โลละแปดสิบอะ อยู่เปล่าตอนนี้
โอ้ หมดเนี่ยร้อยหนึ่ง อือหือ เปรี้ยวนะทุกคนแต่แม่เราบอกไม่เปรี้ยว กองพะเนินทึนทึก
ถ้าทีไม่สุภาพปานใดก็ขออภัยจริงนะครับ
ใช่ กินต้องกินให้อร่อยอย่างที่เธอบอก
ผมไม่สู้ร้อนนะ
เอาลูกเข้ายัง
ครับผม
ลูกห่านนะทุกคน ลูกห่าน
ตอนนี้มันเป็นศัตรูของทุกคน
ใช่ ขออภัยนะแมงวันเยอะหน่อยทุกคนเพราะหน้าผลไม้เนาะ หน้าทุเรียน มังคุดมาแล้ว
อืม
อืม ข้าวคลุกกะปิยังเหลืออยู่ อืม อืม อร่อยทุกคน ดูนิ้วเลย
อืม ร้อนมาก
เยี่ยม แรมแรม อืม มือมือปริศนามาด้วย
เป็นคนกินอะไรไวจะมากินแบบนี้
สีสันน่ากินมาก
ไม่ค่อยถนัดนะ คอยจะสำลัก
อืมเมื่อกี้เหรอ
อืม
เพราะอะไรหรือ
สำลักสำลักปุ๊บ
อือหือ อืม เยี่ยม นั่ง ไม่นั่ง กินอะไร
ทาแป้ง
ทาแป้งเป็นประโยชน์
ร้อนมาก เราไม่มีเหงื่อเราเหงื่อเต็มเลย
ร้อนนะร้อนอยู่
เมื่อกี้ไปตักลูกอ๊อดผึ่งเต็มตัว
อืมคัน
อืม
ร้อนอ่ะอบอ้าวถึงมีฝนก็อบอ้าว กิน คน มีหลายคน เออมีข้าวนะอร่อยนะร้านเนี้ย ข้าวคลุกกะปิ กินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับกินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่าน
ตีนไก่
สวัสดีค่ะ
บายครับ